สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนู อ่อม อ่อมเนื้อใส่บักเขือพี่น้องนี่ครับผักของเฮา เครื่องต่างๆเฮาก็มีนี่แหละครับพี่น้อง มีหยังแหน่พี่น้องมารับชมกันครับ เมนูเฮามื้อนี้พี่น้องว่าจะมา อ่อม นี่แหละครับอ่อมเนื้อส่วนที่เหลือของเมื่อวานนี่ครับเป็นเนื้อส่วนส่วนแก้มของเนื้อ เนื้อวัวนะครับตัวเนื้อวัวนี่ครับพี่น้องนี่ครับจะมาออมใส่ อ่า บักเขือนะครับ มีบักเขือมีกะหล่ำนะครับเนาะแล้วก็มี เครื่องปรุงของเราก็มี หยังแหน่ครับพี่น้อง ผักชีลาวครับ หอมซี่แล้วก็ หอม หอมบัวครับพี่น้องขาดบ่ได้คือบักพริกครับพี่น้อง ติดตามรับชมครับก่อนอื่นพี่น้องเราก็ต้องมาหั่นเนื้อครับพี่น้องหั่นเนื้อ เพื่อที่จะเตรียม ไปคั่วครับพี่น้อง หั่นเนื้อหั่นตอนพอดีคำเลยพี่น้องหรือว่าหั่นชิ้นพอดีคำกำลังกินแซ่บครับพี่น้อง หั่นหน่อยไว้กับพอดี คั่วแซ่บๆพี่น้อง เป็นเนื้อ ติดไข่พี่น้องเนื้อติดไข่แล้วก็เนื้อส่วนที่ส่วนตรงนี้มันจะมีส่วนแสบของมันก็คือว่า มันมีพวกอ่าพวกเอ็นพวกนั้นพี่น้องพวกนี้พี่น้องนะครับเอาไปออมแล้วออมใส่ผักใส่หยังแล้วมันก็สิมีความ เหนียวหนึบของมันนั่นเองพี่น้อง ขออนุญาตซอยหั่นเนื้อจักหน่อยพี่น้อง เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่ ฟันดีหรือว่าแขวแข็งแรงนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเนื้อมันจะมีเอ็นเนื้อผสมเอ็นหลายพี่น้องเนาะ โอเคครับ หั่นตอนพอดีคำพี่น้อง หั่นบ่เป็นตอนหน่อยตอนใหญ่ตอนพอดี เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่อมเนื้อใส่บักเขือ นี่นะครับพี่น้อง ใส่บักเขือแล้วก็ใส่ผักชีลาวนะครับเนาะ ใส่ผักรวม ใส่กะหล่ำแล้วก็ใส่หอมผักชีครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ